นี่แค่นั่งยังหล่อเลยอ่ะแค่นั่งยังหล่อเลยอ่ะ
เวอร์มาก
ให้อวยให้อวย
<laughs>
เหนื่อยไหม
ง่วงครับง่วงนิดหน่อย
หิวอ่ะ หิวอ่ะ
อะไรนะ
หิวไหม
เป็นคนเสียงแหบอยู่แล้วครับ อยากเล่น
เลิกหล่อกี่โมง
อะไรนะฮะ
กี่โมง
หนุ่ม
กินน้ำแล้ว
ถ้า ไม่ต้องชมหรอกครับเป็นเรื่องปกติที่โนอึลจะกินน้ำเปล่า
ไม่จริงเหรอวันนี้กินไปกี่ขวด
อะไรนะ นี่
เอาไม้ลงหน่อย ทำวิ่งหน่อยทำวิ่งหล่อๆเลยอ่ะทำวิ่งหล่อๆเลยอ่ะ วิ่งยังไงนะ
โอ้โห ได้ครับได้ครับ ผมจะ slow ให้นะครับผม ได้ไหมได้ไหม โอ้ยดึกแล้วทุกคนยังรออยู่ไม่ง่วงเหรอ
หิวด้วยหิวด้วย
ง่วงไหมง่วงไหม นอนตีหนึ่ง นอนดึกจัง ไม่นอน ฮะ ยี่สิบห้าช็อต
เซนต้าเบสแรงเกิน
อืม ปิกาจูเต็มห้องยัง ก็เต็มเต็มอยู่ครับ ยังเดี๋ยวจะหาวันแวบไป พรุ่งนี้เสร็จงานก็จะแวบไปอยู่ เดี๋ยวไม่บอกนะว่าเสร็จกี่โมง
ฮะ
สวัสดีฝั่งนี้เอ้ยเดี๋ยวผมขยับค่อยๆไล่ไปนะอ่า สวัสดีครับ
ฮะ ไปงานเลย
อะไรนะ
งานเลยพี่
อะไรนะครับ
งานอะไรพี่
<laughs>
หนูยินอะไรเวอร์เวอร์อะ
วันนี้โอ้ยกินไปเยอะครับ
อ๋อเซ็นทรัลมอลล์ไง
จำไม่ได้เลย
หน้าหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เออมันเขาจัดงาน
อ๋อพิกาจู
น้ำเปล่าอยู่แล้วยังไม่กินอย่างอื่น
คริสต์มาสไง ไปวันอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจะไปอยู่ อาทิตย์หน้าวันที่สามอ่ะจะไปอยู่
ผมกินอ่าผมกินจริงเปล่าวันเนี้ยกินกินนะ อ่า แค่เต้าขาวไม่โอเค
คุณอย่าหลอกดาวนะ